นี่วายมา อู้น่าจะบูเต็มกระดานจ้า ฉ่ำเลยจ้ะ โอ้โห เกินไปปะเนี่ยช็อตเมื่อกี้ แกก็เกินไปห้าพันสอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะจ๊ะ เรามีทุนทั้งหมด หนึ่งพัน ถ้วนๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบ็ดยี่สิบนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โห ใดๆคือเกมทำไมกระตุกจัง ขออนุญาตเปิดออโต้สักสิบครั้งนะจ๊ะทุกคน เอ้า เออ เป็นที่เน็ตหรือเปล่าวะ โอ้โห ลุ้นอะไรก็ไม่เข้าเลยนะ อือหือ เอมาว่ะสิบมาไหม ไม่มา หมุนมือไปก่อนเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ลด ต้องลดแล้วล่ะ เบ็ดยี่สิบไม่เข้าเลยอะอะ เบ็ดยี่สิบไม่มีเข้า เอ้า วายมา วายมา ไปจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ เฮ้ย เซ็งนะ ลุ้นอะไรก็ไม่เข้าเลยอะ เครียด เครียด เกาหัวไปที เบ็ดสิบก็แล้ว เบ็ดยี่สิบก็แล้วนะจ๊ะทุกคน ไม่มีอะไรเข้าเลย scatter มาไหม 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 โอ้ย ลุ้น scatter ตัวหนึ่งนะ scatter หนึ่งตัวจะมาหรือเปล่า โอ้ย มาไหม มาไหม ดูสิ มาแล้วจ้า เรียบร้อยจ้า สิบหมุนฟรีนะจ๊ะทุกคน ง่วงหนาวหาวนอนณเวลานี้ รู้สึกหมด energy ในการทำงาน โอ้ยไม่มีอะไรเข้าเลยเธอหมุนฟรีสิบทีไม่เข้าอะไรเลยสักอย่างเป็นไปได้ละ จบ หมุนฟรีรอบแรก โอ้โหสองร้อยสามสิบสามโอ้ยเซ็ง เอา เข้า free spin รอบสองมาแล้วจ้ะ ไปไปไป คิวมาไหมแถวแรกเออคิวมาวายเข้าจ้า วายเต็มกระดานโอ้โหหน้าเหลืองลั่นๆเลยเมื่อกี้ ช่ำเลยจ้ะแม่ มันจึ้งนะเพื่อนๆหนึ่งพันแปดร้อย ได้แบบนี้สิ เรียบร้อยจ้ะ พันเก้าแปดสิบสามหมุนฟรีรอบที่สองนะจ๊ะเพื่อนๆ สิบมาแถวสาม ไม่มา เมื่อกี้เบ็ดยี่สิบมันไม่เข้านะ เบ็ดสิบจะเข้าดีกว่านะวันนี้นะ ลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะเพื่อนๆมาไหมมาไหมมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า สุดยอดจ้ะ หมุนฟรีรอบที่สามเริ่มเริ่มต้นขึ้น โอ้โห เน็ตจ๋าเน็ต เน็ตเป็นอะไร ปวดเมื่อยคอนะวันนี้ น้องเหมียวก็จะเคล็ดขัดยอก อุ้ย น้ำเงินเต็มกระดาน คิวมาไหมล่ะ ไม่มา หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะจ๊ะเพื่อนๆ เออ เขียวมาวายเข้า ไหลต่อหน้าแดง เออ ไม่ใช่หน้าแดงหน้าชมพู โอ้โห หมุนฟรีครั้งสุดท้าย จบไปเท่าไหร่ไม้นี้ พันเจ็ดร้อยสิบแปด อยากปรับเบ็ดเหลือเกิน แต่ก็กลัวเบ็ดอื่นมันจะไม่ได้ นี่วายมา อู้หน้าชมพูเต็มกระดานจ้า ฉ่ำเลยจ้ะ โอ้โห เกินไปปะเนี่ย ช็อตเมื่อกี้ แกก็เกินไป ห้าพันสอง โห คิดว่าวันนี้จะไม่บวกแล้วนะเพื่อนๆ อ่ะ เอาจริงๆ ขอแล้วปรับเบ็ด ขออีกสักนิดสักหน่อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขออีกสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวเราจะไปแล้ว scatter มาอีกปะเนี่ย scatter มาอีกปะเนี่ย scatter มาไหม ลุ้น scatter หนึ่งตัวนะเข้าปะเนี่ย เอ้ย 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 อื้อหือ ทำไมมันไม่เข้าวะ คิวมาแถวสาม เออ ไหนต่อไปเรื่อยๆเลย เอ้ย ไม่ได้อย่างงี้ดิ เคมา เออ เคเต็มกระดาน วายเข้า น้ำเงินมาไหม ไม่มานะจ๊ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆ บวกมาหมื่นเจ็ดร้อยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย